ขณะนี้เราเข้ามาใกล้พื้นที่ที่จะเป็น ลานกองแร่ของบริษัท สระบุรีถ่านหินแล้วนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้แต่เดิมเนี่ย มีอาณาบริเวณเพียง 88 ไร่ แต่ว่าต่อมาทางบริษัทก็ได้มาขยายพื้นที่นะคะ โดยขอเช่าหรืออาจจะขอซื้อจากเจ้าของที่ดินนะคะ เป็นพื้นที่ถึงประมาณ 300 ไร่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมถามลูกเขาดีกว่า ลูกเขารู้เรื่องกว่า
อันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้มาจับก่อน
ที่อยู่
อยากจะได้สัมภาษณ์ตรงนี้ อยากจะเป็น background
ตรงนี้นะ
มันจะได้บอกว่าคือว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะไรอะครับ
เดี๋ยว
ใครก็ได้ครับ นิดหน่อยฮะ สองสามคำ
เนี่ย ไอ้เขาเนี่ย บ่หื้อมากอง ไอ้เขาต้านอยู่แล้ว แล้วสุบิน ตอนนี้สุบินอยู่ไหนไม่รู้เนาะ
ไปพญาไพอะค่ะ
ไปพญาไพ อ๋อ งั้น อ๋อ งั้นเขาสัมภาษณ์ที่เทอดไทยได้ก่อน ตอนที่เขาไปอ่ะ ได้ก่อน
ต้องนับอัน หนึ่ง สอง สาม
อ๋อ
ถ้าเกินกว่านี้ไม่เอานะ ถ้าชาดีๆ คิดว่าน่าจะเป็นยอดๆ ใช่ไหม อย่างชาเขียวน่าจะเป็นยอดอ่อนๆ เงี้ย
มาสร้างเนี่ย เดือนหนึ่งนี่นะ มันมาแค่สองลำรถเนาะ ไอ้คนที่ยกนี่นะ คนที่ยกถ่านหินเนี่ยตายหมดเลย สี่คนนะ คนที่รอบข้างก็ตายเป็นห้าคนเนาะ มันกระทบเนี่ย มันจะดำเต็มหมู่บ้าน แล้วทีนี้ถ้ามากองวันหนึ่งเนี่ย 500 เที่ยวนี่ วนสิกะ
ไม่ เมื่อกี้ใส่ให้เด็กอันนึงนะ ก็ดูด้วยแม่
เป็นเขาเดินถนน เดินถนนบ่
อ๋อ ต้นชามันอย่างนี้เลยเหรอ นึกว่าเป็นพุ่มๆ เหมือนอย่างนี้
Nae nar tawqgur nga nae cawq keuvni. Aqcawq kar tawqgur nga nae.